สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิศราคำนูนนะคะ หรือเรียกว่าพี่แต้มก็ได้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุภเลิศพันมณีนะครับ เรียกสั้นๆว่าพี่โยก็ได้ครับ ครับ วันนี้นะครับเราทั้งคู่ก็เป็นตัวแทนจากหลักสูตรการจัดการบัณฑิตนะครับ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ วันนี้นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ BM TALK SPECIAL EP หนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพูดในหัวข้อหมดไฟในการเรียน หมด passion ในการใช้ชีวิตครับ
อืมถ้าพูดถึงเรื่องของการหมดไฟเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าอาการหมดไฟเนี่ยเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ภาวะหมดไฟหรือว่า Burnout Syndrome เนี่ยเป็นภาวะอ่อนล้าทางอารมณ์นะคะ เป็นผลมาจากความเครียดที่ทำงานมากเกินไปอย่างต่อเนื่องและยาวนานค่ะทำให้ผู้ที่มีภาวะหมดไฟเนี่ยรู้สึกว่างานที่เราทำนั้นน่ะเกินกำลังที่เราจะทำได้ค่ะ แล้วก็มีอารมณ์กับงานเนี่ยลดน้อยลงนะคะ และไม่ตอบสนองความต้องการของตัวเองในการทำงานค่ะ หรือว่าทำงานได้ไม่ดีนะคะ นานเข้าเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกสูญเสียแรงจูงใจค่ะ หรือว่าหมด passion ในการทำงานค่ะ โดยองค์กรอนามัยโลกเนี่ยได้ให้อาการทั้งหมดหลักสามประการนะคะ ก็คือ หนึ่ง รู้สึกสูญเสียพลังงาน แล้วก็มีภาวะอ่อนเพลียนะคะ สองเนี่ยมีอารมณ์รู้สึกต่อต้านในงานของตัวเองนะคะ มองงานของตัวเองเนี่ยในทางลบ แล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่มีไม่มีความตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จนะคะ สามเนี่ยก็รู้สึกว่าเราเนี่ยห่างเหินจากผู้คนหรือว่าผู้เพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็คนรอบข้างของตัวเองเนี่ยสำหรับภาวะหมดไฟหรือว่า Burnout Syndrome นะคะ ถ้าเกิดเราไม่รีบจัดการเนี่ยก็จะส่งผลทางด้านต่างๆนะคะ ด้านแรกเนี่ยก็จะเป็นด้านร่างกายก็คือจะมีอาการเหนื่อยล้าเรื้อรังหรือว่าปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ แล้วก็ปวดศีรษะได้นะคะ ส่วนด้านที่สองเนี่ยก็จะเป็นด้านจิตใจก็คือจะรู้สึกสูญเสียแรงจูงใจ รู้สึกหมดหวัง แล้วก็รู้สึกหมดหนทางที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้นะคะ ส่งผลให้มีอาการของภาวะซึมเศร้านะคะ แล้วก็อาจจะเป็นโรคนอนไม่หลับได้ค่ะ หากรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะนำไปสู่โรคของนอนไม่หลับเรื้อรังได้นะคะ ส่วนในเรื่องของด้านการทำงานเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยลดน้อยลงค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยภาวะหมดไฟหรือว่า Burnout Syndrome เนี่ยสามารถเป็นกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะทุกคน แล้วพี่โยศเหรอคะเคยมีภาวะหมดไฟบ้างไหมคะ
ก็เคยมีนะครับ ก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่แบบว่ารู้สึกหมดไฟกับการที่เรียน เพราะว่าช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ เหมือนช่วงปีหนึ่งเลยอะครับ เพราะว่าผมอะต้อง คือผมอะต้องเข้ามาเรียนที่มหาลัยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ช่วงนั้นบวกกับการที่ตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยครับ ก็คือต้องรักษาอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็เลย แบบว่า มันเหมือนแบบว่าทีนี้มันเหมือนมันหมดไฟว่าเอ้ยเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไม่รู้แบบ
เป็นไงบ้างคะพี่ตอนตอนนั้นเป็นไงบ้างคะตอนปีหนึ่งที่ผ่านมา
มัน
มันเหนื่อยเนาะใช่ไหมอ่า
มันเหนื่อยใช่ครับมันเหมือนแบบว่าเรา
ด้วยความ
คือเราเหนื่อยแบบว่าเหมือนเราหาหมอด้วยแล้วเราก็เหมือนแบบว่าเราก็ต้องเรียนด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่า คือตอนที่หาหมอคือเราไม่ได้หาหมอการรักษาที่กรุงเทพเพราะว่าตอนนั้นคือผมด้วยความว่าคือเหมือนว่ามาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่าพอการที่เรารักษาเงี้ยเรารักษาที่ต่างจังหวัดแล้วเหมือนเรามาเรียนที่กรุงเทพก็คือเรียนที่มหาลัยสวนดุสิตเงี้ยครับคือเหมือนแบบว่าเราก็ต้องเดินทางไปเงี้ยไปกลับทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยครับมันรู้สึกเหนื่อยมากเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือน จนเรารู้สึกว่าเราอยาก drop เรียนไปเลยหรือไม่แบบซิ่วไปเลยเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนแบบ มันไม่รู้จะทำไงแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนมันไม่มีทางออกเลยมันเหมือนแบบเหนื่อยจนตอนนี้มันก็เริ่มแบบดีขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็ได้ทำการแบบ เอ่อเปลี่ยนที่รักษาครับมารักษาในกรุงเทพนะครับก็มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็พยายามแบบพูดให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยๆครับเพราะว่าแบบ แบบว่าไม่อยากให้ตัวเองแบบว่า รู้สึกท้อหรือแบบสิ้นหวังอะไรเงี้ยเกินไปอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเราก็มีหลายๆอย่างที่เรารู้สึกอยากทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่อยากแบบปิดกั้นตัวเองไว้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วอย่างพี่แต้มนะครับมีไหมครับ
เออถ้าเป็นเรื่องของการหมดไฟเนี่ยก็จะเป็นช่วงเอ่อเรียนออนไลน์ของแบบปีที่ผ่านมานะคะเป็นช่วงที่แบบหนักมากแล้วก็ท้อมากเหมือนกันค่ะเพราะว่า เราใช้ชีวิตกันแบบวนลูปอะเนาะทุกคนเราก็แบบตื่นมาเรียนกินข้าวเรียนทำการบ้านอะไรเงี้ยวนไปวนมานะคะซ้ำๆเป็นปีเลยค่ะมันแบบมันก็ท้อเหมือนกันเนาะแล้วก็แบบเราไม่ได้ออกไปข้างนอกบ้านเลยเนาะเพราะว่าช่วงโควิดอะเนาะเราออกไปไหนไม่ได้มันอันตรายนะคะพี่โยใช่แล้วค่ะเราก็เจอแบบสิ่งแวดล้อมเดิมๆเจอแต่สิ่งเดิมๆวนไปวนมานะคะ
ใช่ครับ จริงครับ
แล้วก็คือสิ่งที่ทำให้แบบเหนื่อยที่สุดเลยก็คือการที่เราเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่ม แล้วเราต้องแบบ control ทุกอย่างเลยใช่มันก็แบบ
อืม จริงเข้าใจเลย
มันยากนิดนึงเพราะว่าช่วงที่ออนไลน์เนี่ยเราแบบติดต่อกับเพื่อนน่ะค่อนข้างยาก
ใช่
ใช่ค่ะแบบทุกคนก็แบบเออเข้าใจนะว่าทุกคนแบบมีแบบภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันเนาะ
จริงครับ
เราก็ต้องแบบ เราก็ต้องหาเวลามาทำงานกลุ่มเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยวิธีแก้ปัญหาของพี่เนี่ยก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ครับ
เพราะว่า เราเนี่ยเอางานกลุ่มเนี่ยมาทำเองเลยเพราะว่าแบบเราติดต่อใครไม่ได้เนาะเราก็เลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองแต่เกิดใครที่แบบไม่ได้ทำเนี่ยเดี๋ยวจะให้แบบไป
อืม เข้าใจ
present เอาละกันอย่างเงี้ยจริงๆก็มันเป็นวิธีที่ค่อนข้าง
ไม่ค่อย
ผิดเนาะมันไม่ค่อยดีใช่เพราะว่าแบบเราแบกรับทุกอย่างเลยอ่ะมันก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะใช่มันก็ไม่ดีนะ
ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่า ใช่ มันก็จะทำให้เรา
ใช่แต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วทุกคนมันก็ผ่านมาได้เหมือนกันก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันค่ะ ค่ะ
จริงครับโอ้ยเมื่อกี้ผมเล่าเรื่องไปมีคนถามว่า เหนื่อยแต่ผลงานเยี่ยมตลอดมีเคล็ดลับอะไรคะ
อุ๊ยพี่โยมีเคล็ดลับไหมคะในการทำงาน
มีครับเพราะว่าอย่างผมนะครับคือยอมรับว่ามันก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามฮีลตัวเองหลายๆอย่างแบบเหมือนด้วยความที่มามออย่างเงี้ยครับมันก็เจอกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนก็พยายามแบบ สร้างสีสันให้เราทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยแบบอยากมามออะไรเงี้ยแบบว่าเออแบบ
อ๋อ ได้เจอแบบผู้คนได้เจอแบบมากมายอ่ะ
ใช่เจอผู้คนอะไรเงี้ยพอเรากลับไปบ้านมันก็มีบางทีมันก็รู้สึกเหนื่อยแต่พอมามอเงี้ยเราก็รู้สึกไม่เหนื่อยเพราะว่าเหมือนเรามาเจอเพื่อนเราได้พูดคุยอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนอะไรกันอย่างเงี้ยแบบว่าแบบมีอะไรอะไรเงี้ยบางที
เหมือนได้เติม energy เนาะเติมพลังให้กับ
ใช่ หรือไม่บางทีอย่างเงี้ยเรารู้สึกแย่อย่างเงี้ยเราแบบไม่รู้จะคุยกับใครเราก็คุยกับเพื่อนอย่างคนแต้มอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
อืมใช่ครับนี้เราก็ควรจะมีวิธีการรักษาวิธีการป้องกันหรือ
ค่ะพี่โย ข้อแนะนำเนาะอ่าใช่
ข้อแนะนำให้กับคนที่รู้สึกหมดไฟนะครับ วันนี้เราก็มีมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ
ค่ะ
วิธีแรกเลยนะครับก็คือวิธีการหยุดพักตัวเองนะครับพักในนี้ก็คือพาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมที่ไม่พึงประสงค์นะครับเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นครับข้อนี้ผมว่าถือว่ามันสำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลยนะครับพี่แต๋ม
จริงค่ะพี่โย
ไม่อย่างนั้นนะครับถ้าเราทำงานหนักมากเกินไปนะครับก็อาจจะเกิดสภาวะอ่อนเพลียหรือเกิดอาการเครียดได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราควรที่จะพักร่างกายของเราและจิตใจของเรานะครับให้พร้อมกับการที่จะทำงานนะครับ อย่างเช่นการพาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่น การอยู่บ้านเงี้ยบางคนอาจจะแบบบ้านไม่ใช่ที่ safe zone นะครับบางทีเสาร์อาทิตย์เงี้ยเข้าใจว่าทุกคนต้องอยู่บ้านอะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยนสถานที่การออกไปข้างนอกอย่างเช่นออกไป
อืม
นั่งคาเฟ่หรือไม่ก็ออกไป
co-working space เนาะ
ใช่คาเฟ่
ใช่เปลี่ยนที่ทำงานบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์บางคนอาจจะมีงานค้างจาก
อืม
อาจารย์สั่งมาอะไรเงี้ยอย่างพวกเราอย่างเงี้ยก็มีงานค้างจากที่อาจารย์สั่งมาบางทีก็ต้องมาทำเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็แบบอาจจะเปลี่ยนสถานที่อะไรเงี้ยแบบบางทีอยู่บ้านทำที่บ้านแบบมันก็เบื่ออะไรเงี้ยแบบ
อืมค่ะค่ะ อ๋อ เปลี่ยน
มันทำให้รู้สึกว่าอาจจะไม่มีความคิดใหม่ๆมาอะไรเงี้ย
อืมใช่
ก็เลยแบบเปลี่ยนสถานที่บ้างอะไรเงี้ยอย่างเช่นไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็รับประทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะพยายามลดความเครียดแล้วก็หาสมดุลให้กับชีวิตนะคะหากเราเหนื่อยล้าจากการทำงานเนี่ยมากเกินไปเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะแบบไม่ไหวเอานะคะพี่โย
ครับ
จริงๆแล้วเราควรแบบว่านอนวันละแปดชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ควรทำนะ
จริงครับ
จริงค่ะ
แต่คือแบบถ้านอนแปดชั่วโมงไม่ได้ก็คืออย่างน้อยหกชั่วโมงก็ยังดีนะครับเพราะว่าการพักผ่อนน้อยครับทำให้เราแบบอาจจะไม่พร้อมกับการทำงานนะครับหรือ
ใช่ค่ะ
เรียนอะไรเงี้ยครับพอเราไม่พร้อมเงี้ยมันจะทำให้เราเกิดการต่อต้านแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกหมดไฟ
เครียด อืมอาจเครียดได้อืมใช่ค่ะ
จริงด้วยอาจจะเครียดได้ด้วยครับ ครับต่อมานะครับก็คือการพบปะสังสรรค์นะครับหรือทำกิจกรรมภาย เออ
ข้างนอก
นอกข้างนอกนอกสถานที่นะครับ
อืมเข้าสถานที่
อาจจะไปกับเพื่อนหรือไม่กับกับคนรู้ใจอะไรเงี้ยครับ
อื มค่ะ
หรือเราอาจจะหากิจกรรมที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นกิจกรรมแบบ การดูหนังอะไรงี้ฟังเพลงหรือไม่ก็ทำอาหารหรือออกกำลังกายบางคนอาจจะรักสุขภาพเงี้ยครับก็ออกกำลังกาย
อืมใช่ค่ะ
ครับในขณะเดียวกันนะครับเวลาเราออกไปข้างนอกครับอาจจะเจอกับคนที่แบบทำให้เรารู้สึกแย่หรือคิดลบอะไรเงี้ยครับถ้าเราที่ คือยังไงถ้าเราต้องเจอครับคือหลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยครับแต่ถ้ามันจะหลีกไม่ได้จริงๆก็พยายามพูดคุยกับเขาให้น้อยลงนะครับ
ค่ะ อืม
อย่างพี่แต้มอะครับเจอคนที่แบบทำให้เรารู้สึก toxic แล้วก็แบบมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างรับมือยังไง
โอ้โหคนที่ toxic เนี่ยก็เจอแบบพอสมควรนะคะเคยในชีวิตเนี้ยก็เคยเจอมาแบบมาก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 หลายมากมายหลายตามากมากอะไรหลากหลายอะไรอย่างนี้นะคะก็คือสิ่งที่ พยายามก็คือต้องหลีกเลี่ยงแหละทุกคนมันต้องหลีกเลี่ยงเนาะไม่งั้นเราตัวเราเองเนี่ยก็จะแบบไม่ไหวเอา มันก็แบบ
ใช่ครับ
toxic อะเราไม่สามารถรับเรื่องราว toxic จากคนอื่นได้แบบมากขนาดนั้นเนาะ
ใช่
บางคนที่เขา toxic เนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่าแบบตัวเองเนี่ยเป็นคน toxic กำลังทำให้แบบคนอื่นเนี่ยรู้สึกแย่นะอะไรเงี้ยใช่ค่ะก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะคะ
ใช่ครับ ครับ ข้อต่อไปเลยครับ
ค่ะต่อไปก็เป็นเรื่องของการปรับทัศนคติด้านบวกให้กับตัวเองนะคะก็คือเลิกกังวลแล้วก็ เลิกกังวลถึงอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางนะคะก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้การหมดไฟเนี่ยของเราเนี่ยเบาบางลงได้นะคะโปรดระลึกไว้เสมอว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยปัญหาก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ ใช่แทนที่เราจะมัวแต่ กังวลถึงปัญหาอะไรเงี้ยให้เราไปนึกถึงแบบเป้าหมายหรือว่าผลสำเร็จดีกว่าในภายข้างภายภาคหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พยายามแบบไม่คิดลบมากอะไรประมาณนี้ค่ะ
เข้าใจครับเพราะว่า พอมันคิดลบมากๆครับก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ นำไปสู่สภาวะซึมเศร้าได้ครับ
ใช่ค่ะพี่โยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเหมือนกันนะคะทุกคน
จริงครับ
ถ้าเกิดเราเป็นซึมเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วเราควรแบบพบจิตแพทย์นะคะทุกคนแบบว่าอย่าไปกลัวนะการพบจิตแพทย์มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่คุณคิดนะคะ
ใช่ คือการพบคุณหมอนะครับคือมันทำให้เราได้รักษาในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราด้วยนะครับเพราะว่าบางทีการที่เราเป็นโรคซึมเศร้าเราก็อาจจะไม่ได้รู้ตัวว่าเราเป็นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเข้าใจบางคนอาจจะเจออะไรที่มันกระทบจิตใจหรือทำร้ายจิตใจมากเกินไปครับทำให้เราอาจจะไม่กล้าที่จะไปเจอผู้คนอะไรเงี้ยครับอาจจะ ทำให้เราอาจจะกักตัวเองหรืออยู่กับตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ยครับเราควรที่จะแบบออกไป ข้างนอกหรือไม่ควรอาจจะแบบพูดคุยกับคนอื่นหรือไม่ก็ถ้าสมมติไม่กล้าที่จะพูดคุยกับคนอื่นหรือไม่กล้าที่จะไปพบเจอจิตแพทย์อะไรเงี้ยครับก็มีเบอร์หนึ่งที่จะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับก็คือเบอร์หนึ่งสามสองสามนะครับเบอร์สายด่วนสุขภาพจิตนะครับเบอร์นี้นะครับสามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับคนที่ไม่กล้าที่จะพบเจอหมอหรือมีแบบไม่สะดวกใจกับการที่จะคุยกับคนรอบข้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถโทรไปตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างผมผมก็มีช่วงหนึ่งก็เคยโทรไปเพราะว่าตอนนั้นมันรู้สึกแย่อะไรเงี้ยแบบดาวมากเราก็แบบไม่รู้ว่าจะคุยกับใครเราก็กลัวว่าเอ้ยถ้าเราไปคุยกับเพื่อนเราจะแบบไป
อืม
toxic ใส่เขาไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบเข้าใจว่าแต่ละคนนั้นแบบล้วนมีปัญหาในชีวิตเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยครับแต่แบบ
อืมใช่ ค่ะ
เราก็แค่เหมือนเรารู้สึกแย่เราก็อยากต้องการที่แบบ
ต้องการคนพึ่งพาเนาะใช่
ใช่ แบบคนรับฟังสักหน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะอย่างน้อยถ้าแบบมีคนรับฟังเรามันก็อาจจะดีอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อ่าใช่ค่ะมันเป็นเรื่องที่
ใช่ครับ
อืม
ครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือ เราก็จะมาพูดถึงการเปิดใจกับคนรอบข้างให้มากขึ้นนะครับการเปิดใจให้คนรอบข้างนะครับคือเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะว่า อย่างน้อยเราก็ ก็เหมือนเราได้พูดคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับการเปิดใจคนรอบข้างอะอย่างน้อยเราอาจจะเจอกับคนที่มีความคิดต่างเราอะไรเงี้ยการเจอคนคิดต่างไม่ได้แปลว่าแย่เสมอไปอะไรเงี้ยครับ
เสมอไปใช่
เพราะว่าอย่างน้อยเราอย่าคิดว่าแบบทุกคนจะคิดเหมือนเราเสมอไปเพราะบางทีเราก็อาจจะคิดต่างจากคนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยครับการรับความรับฟังความคิดเห็นต่างก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันครับแล้วก็อย่าลังเลนะครับที่จะแบบปรึกษาเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าหัวหน้างานอย่างเช่นแบบว่าเหมือนเรามีปัญหาในการทำงานนะครับเราก็ควรที่จะแบบปรึกษาเพื่อนอย่างเช่นงานกลุ่มอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอแบ่งหน้าที่ไปบางคนอาจจะแบบไม่เข้าใจว่าเอ้ยตรงตัวเองต้องทำอะไรทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็สามารถถามเพื่อนได้หรือไม่ก็ถามคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มได้ว่าเอ้ยตรงนี้ต้องทำยังไงต้องทำแบบไหนเพราะว่าบางทีการทำงานกลุ่มนะครับมันก็ควรที่จะมีการพูดคุยกันหรือไม่อย่างเช่นอาจจะเป็นงานเดี่ยวงานที่ได้จากอาจารย์อะไรเงี้ยครับบางทีแบบเราไม่เข้าใจตรงไหนตอนที่อาจารย์สั่งในคาบเราก็สามารถทักไปถามอาจารย์ส่วนตัวก็ได้อะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็ถามอาจารย์ตอนหมดคาบก็ได้อย่ากลัวว่าอาจารย์จะแบบว่าเราว่าเฮ้ยไม่ฟังหรออะไรเงี้ยแบบไม่สนใจหรออะไรเงี้ยแบบคือบางทีเราอาจจะฟังแล้วแต่เราแบบเราอาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็แบบถามเพื่อความแน่ใจเพราะเราก็อยากให้งานที่อาจารย์สั่งอะครับแบบมีประสิทธิภาพแบบว่าอยากให้แบบตามใจอาจารย์แบบแบบว่าให้ตรงใจกับอาจารย์อะไรเงี้ยครับ
เราต้องลองเนาะเราต้องลองพูดคุยกันดูเนาะใช่ลองลองเปิดใจดูค่ะทุกคนมันไม่ได้แบบน่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะ
ใช่เพราะว่า จริงครับเพราะว่าถ้าเราไม่คุยอย่างเงี้ยมันก็แบบ ทำงานออกมาก็
เอองานออกมาก็ไม่ไม่ดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ดีอะไรเงี้ยพอทำงานไม่ดีเราก็โดนเขาว่าอีกพอโดนเขาว่าเราก็รู้สึกแย่อีกแล้วก็แบบรู้สึกแบ่บมันหมดไฟอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยไม่กล้าที่จะแบบ
แย่เออใช
ทำอะไรเงี้ยแบบแบบโอ๊ยรู้สึกว่า โอ๊ยฉันทำสิ่งเนี้ยแล้วอะฉันตั้งทำตั้งใจทำมากเลยแต่แบบว่าอยู่ดีๆมีคนมาว่าว่าแบบว่าเฮ้ยทำไม่ดีเลยอะไรเงี้ยแบบยังไม่นี่เลยกลายพอมีคนมาว่าอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็มาปิดกั้นตัวเองว่าเอ้ยไม่กล้าทำแล้วเพราะว่ากลัวว่าเอ้ยทำทำแล้วก็เดี๋ยวก็มีคนมาว่าอีกสุดท้ายเรากลายแบบหมด passion หมดไฟอะไรเงี้ยแบบ
อืม
พอมันหมดไฟเงี้ย passion ที่เราตั้งไว้มันก็จะทำให้เราหายไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
จริงครับ
การเติมไฟของแต่ละคนนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะเชื่อว่ามันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละที่แบบเหมาะกับตัวเราที่สุดนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากให้เราเชื่อมั่นในตนเองนะคะว่าเราเนี่ยทำได้เชื่อในพลังบวกที่เรามีนะคะแล้วไฟที่มันมอดไปแล้วเนี่ยมันก็จะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่โยค่ะวันนี้นะคะเราก็พูดคุยกันอย่างหอมปากหอมคอนะคะ ใช่ไหมคะพี่โย
ใช่ครับ
ค่ะก็หวังว่าที่พวกเราพูดคุยกันวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ชมทุกคนที่เข้ามาฟังพวกเรานะคะแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้กับตัวเองนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าการที่แบบเรามาพูดถึงตรงเนี้ยครับมันเป็นสิ่งที่อาจจะแบบทำให้คนที่มาฟังในวันนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับเพราะว่าการหมดไฟมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบว่าแย่เสมอไปอะไรเงี้ยเพราะเราเข้าใจเพราะว่าทุกคนอาจจะเจอสภาวะนั้นหมดอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามอย่า ทำให้ตัวเองอะจมปักอยู่กับตรงนั้นอะไรเงี้ยควรที่จะฮีลตัวเองขึ้นมาแบบปลุกตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบกลัวที่จะทำอย่างงู้นอย่างนั้นกลัวที่จะแบบ ไม่ทำอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเข้าสังคมได้ยากด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ครับไหน
เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะคะพี่โย
ครับมาดูคอมเมนต์
คุณสมฤทัยชนกบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะค่ะเป็นกำลังใจให้คุณสมฤทัยชนกเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ กัน
ขอให้ช่วงนี้ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
คุณวิลาพรบอกว่าเราว่าการได้กินอาหารเอ้ยกินของอร่อยๆก็ฮีลใจได้เหมือนกันจริงครับ
อืมจริงค่ะ คุณคุณวิลาพรนี่ถือว่า
แล้วอย่างคุณแต้มนี่ชอบกินอะไรครับเนี่ย
โห เยอะมากเลยค่ะพี่โย เอาเป็นง่ายๆก็แบบชาบูละกันเนาะได้แบบได้เจอเพื่อนด้วยได้แบบเมาท์มอยก็ถือว่าเป็นการฮีลใจที่ดีมากๆนะคะ
อืม จริง
คุณวิลาพร
ก็คือสั่งเยอะไว้ก่อนอะไรเงี้ย
<laughs> กินไม่หมดก็เออ
พอใกล้หมดเวลาก็คือเกลี่ยงกันเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างผมก็ถ้าของอร่อยก็คือชอบกินโกโก้ครับ
อุ้ย
โหกินทุกวันคือสั่งทุกวันเวลาทำงานคือคิดอะไรไม่ออกต้องกินโกโก้เท่านั้นคือสั่ง
ต้องแบบเติมของหวานให้กับร่างกายใช่ไหมคะพี่โย
จริงครับต้องเติมของหวานให้เราครับ
ค่ะ คุณฟ้าใสบอกว่าพี่ๆแนะนำคาเฟ่ที่ออกไปนั่งทำงานในวันหยุดใกล้ๆมอหน่อยได้ไหมคะ
อืม
มี
มีที่หนึ่งครับก็คือร้านไอ้นี่ตรง
ตรงอนุสาวรีย์ค่ะ
ตรงอนุสาวรีย์ครับก็คือร้าน
ใช่
Library บี เค เค ครับคือร้านนี้เป็นร้านที่แบบเหมาะกับการไปทำงานมากเพราะว่าร้านคือสถานที่คือแบบเงียบมาก
ใช่ค่ะ มีแบบเป็นเหมือนเป็นคาเฟ่กึ่ง co-working space นะคะทุกคนสามารถมานั่งทำงานแล้วก็มานั่งเรียนได้นะคะ
ใช่ครับ
บรรยากาศก็คือแบบ เงียบสงบแล้วก็แบบสบายใจมากที่ที่ได้นั่งอะไรอย่างเงี้ย
สบายใจมาก คือแบบว่าไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนมาแย่งเราพูดอะไรเงี้ย เพราะว่า
อืม
คือร้านคือเงียบมาก ร้านเขาเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีคนเข้านะครับ มีครับแต่ว่า
ใช่ค่ะมีค่ะ
คือแบบต่างคนก็ต่างทำงานของตัวเองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ถ้าใครแบบชอบกลางคืนเงี้ย คือร้านก็สามารถแบบ กลางคืนได้ด้วย
เป็นกลางคืนเนี่ยร้านจะเป็นแบบว่าบาร์บาร์นั่งชิลค่ะ music bar อะไรประมาณนี้ใช่
ใช่บาร์นั่งชิล music bar ใช่ครับ ก็คือทำงานเสร็จก็คือรอหกโมง
เออแล้วก็ต่อได้เลยค่ะทุกคน
ต่อได้เลยครับเปลี่ยนชุดได้เลยเที่ยวต่อได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
พี่โยพี่แต้มถึงไม่กลัว
แล้วกล้าเข้าหาอาจารย์คะมีเคล็ดลับไหมคะ โอ้พี่โยมีไหมคะตอนนี้
มีครับเพราะว่า คือด้วยความที่ว่าเราเรียน มหาลัยเงี้ยครับคือเราเป็นเด็กการจัดการคือเราต้องกล้าที่จะพูดกล้าที่จะคุยครับเพราะว่าถ้าเราไม่กล้าที่จะทำอะไรเงี้ยเราจะแบบ
เราจะทำได้เป็นเลยเนาะเราต้องกล้าแหละทุกคนใช่
ใช่เราต้องกล้าเพราะเราต้องเราต้องเข้าไปคุยกับอาจารย์เพราะเราอยากให้งานนั้นมีประสิทธิภาพเพราะเด็กอาจารย์เด็กการจัดการนั้นเป็นคนที่ทำงานมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีใครจะพูดคุยอะไรอีกไหมครับ
สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะทุกคน
ใช่ครับ แล้วช่วแล้วเนี่ยเดี๋ยวใกล้จะสอบแล้วพี่แต้มมีแผนจะไปเที่ยวไหนไหมครับเนี่ย
อืมตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะพี่โยตอนนี้ก็คือตอนนี้เคลียร์งานก่อน
อืม
<laughs> ตอนนี้ต้องเคลียร์งานก่อนนะคะใช่
จริงครับงานช่วงนี้เยอะมากแต่เราก็ไม่หมดไฟกับการที่จะทำงานนะครับเพราะว่าเราก็ยังมีไฟที่จะทำงานแล้วก็เราก็อยากให้งานนั้นเสร็จเร็วๆ
ออก
<laughs> พร้อมส่ง
ใช่พร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนาะถ้าเกิดเราแบบไม่เคลียร์งานเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรายังทำงานไม่เสร็จเลยเราจะออกไปข้างนอกแบบกังวลอะเนาะใช่เราต้องแบบเคลียร์งานให้เสร็จก่อนเราถึงจะแบบค่อยคิดเนาะว่าจะไปที่ไหนพี่โยล่ะคะมีมีไหมคะ
ใช่ อืม อืมก็ยังไม่มีครับแต่ว่าคิดว่าปีใหม่ก็อาจจะไปเที่ยวเหนืออะไรเงี้ยครับอยากไปรับ
อืม
ความหนาวหน่อยอะไรเงี้ยพี่พี่แถบนี่คือได้คิดเรียงครับว่าจะไปฝึกงานที่ไหนเพราะว่าเราก็ต้องมีการฝึกงานด้วยตอนเทอมหน้า
ก็มีคิดคิดไปบ้างนะคะแต่ว่ายังไม่ได้แบบ เล็งว่าจะยังไงยังไงแบบ
อืม
พยายามดูไว้ให้เยอะที่สุดเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะใช่พี่โยล่ะคะ
อืม ก็มีเล็งไว้มั่งครับแต่ก็ แต่ก็แบบว่าก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมแต่คิดว่าน่าจะได้เพราะว่า
ได้อยู่แล้วพี่โยเป็นแบบเด็กการจัดการเนาะทำอะไรก็แบบปังอยู่แล้ว
จริง ปังปุริเย่เวอร์เออครับ
เออ
ก็เราก็พูดคุยกันมาเยอะพอสมควรนะครับก็หากท่านใดนะครับก็ชอบไลฟ์สดของพวกเรานะครับหรืออยากชมคอนเทนต์ไหนของเด็กการจัดการอยากให้เด็กการจัดการทำอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปวิดีโอของพวกเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนนะครับสามารถดูข่าวสารหรือข้อมูลต่างๆของนักศึกษาหลักสูตรการจัดการบัณฑิตได้เฟซได้ที่ช่องทาง Facebook หลักสูตรการจัดการบัณฑิตคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตและก็ยังมีช่องทางอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นช่องทาง YouTube นะครับ YouTube ก็ชื่อช่องว่า SDU Management นะครับส่วน ไลน์ นะครับ SDU Management Instagram นะครับ Management เอส ดี ยู นะครับแล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับ บี เอ็ม ดอท สตอรี่ นะครับ
ค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ